ปลี่ยนไม่ได้เอ้าโอลิทัวร์บัสทำไมอ่ะ Yes just join it will be okay เอ้าเมื่อกี้เมื่อกี้ไปไหนอ่ะไม่มีใครอยู่แล้วเหรอก็เออโอเคไม่เกมเมื่อกี้อยู่ไหนก็ไปเกมเมื่อกี้โอ้ตัวนี้เล่นไม่เป็นน่ะ I think you will know how to play พ่อพ่อพ่อเล่นไม่เป็นตัวนี้ Wait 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 just go here มันฮาโลวีนใช่ป่ะ No เดี๋ยวแล้วเกมเมื่อกี้ไปไหนน่ะเกมแข่งกันเมื่อกี้น่ะตรงนี้เล่นไม่เป็นโอ้ยเมดไว้เม็ดเลยแล้วหนีอย่างเดียวมันมีมันมีอะไรมั่งเนี่ยอ้าว Okay, Paul, we have to feed him. So if you want to touch anything, just put like this. So press in the rack. If you want to carry him, just to put If you want to pick up something, just press in the rack and you'll pick him up. And then if you want to let him go, like, okay, so if you want to let him go, let him go. Let him go. Let him go. Let him go. Also press the okay, first we have to feed him. Go to the kitchen. โ oh, อ,อ <I know. S 2> ไไ้ไม่เล่นหรอกมันมันก็เหมือน Adopt Me เพราะไม่ไม่เล่นแล้ว It's Adopt Me This is actually Adopt It's Adopt Me เฮ้ยเฮ้ย What's that What's that Uh Okay I go to the kitchen อย okay. ู you ่ก็รู้เล่นพแนลเอาเกมที่พ่อเล่นด้วยได้น่ะเกมเมื่อกี้น่ะไอรีฟไปเกมหนาว Okay find just You join me No เฮ้ย No join me no. Have the burger ข้ามาแกร์แกรเล่นกับพ่อหน่อยเถอะนโเอรอชัจอี่เดี๋ยวจอี่ don't ต o i n me I h ่ v อ a really good game เนี่ยเหลือเลือตั้งสนาทีเนี่ยข้ามาข้ามา My t h o l o g y แปลว่าอะไรเนี่ยฮะ My t h o l o g y มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา My t h o l o g y เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหน้าก่อนเนี่ยอยู่ดูนี่ My t c h o l o g y ด นนนนมาหนมาจอยมีเ้อกว่ n มันเยอะเเร็ o ่ม o จอยมีเหลืออีกส u นาทีแล้ว c o ่ e o น come on. Come o n เร็วๆๆรอบนี้ไมโทโลจีนี่ไมโทโลจีนี่แปลว่าอะไรวะฮะมันแปลว่าอะไรติงตองอะไรหฮะไมมโทโลจีแปลว่าอะไรแต่ก็เล่นไปกันนี่เร็วแเร็ว จะเล่นด like ้วยกันนี่ยมันเป่าเด็กตัวมันเหลืออีกสามนาทีเนี่ยจะเล่นไหมเนี่ยอยาจะเล่นก็มาเร็วรีบจอยมีคะแนนเป็นแบบนี้แหละเวลาตัวเวลาพ่อะหมูอยากเล่นพ่อก็ยอมทุกอย่างละมาเร็วมาเร็วมาจอยมีแล้วเต่งยังไงมัน่ยเต่งตัวยังไงเนี่ยกระโปงกระโปงอยู่ไหนกระโปงอยู่ตรงไหน ไมไมโทโลจีแปลว่าอะไรบอกพ่อหน่อยเถอะโอ้ยโอ้ยโอ้ยทันเลยเร็วเข้ามาดูเลยมาสกินนี่ดอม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 นั่นนั่นั่นั่นองถ่าอยู่ไหนรองเท้าอยู่ตรงไหนเสื้อแล้วเสื้อโอ้ยมันเป็นยังไงในเกมเนี่ยใส่มั่วเลยใส่มั่วเลย กันเล่นแต่งตัวเป็นผู้หญิงเนี่ยโอเคบพร้อม I'm joining you I'm join i n g you จอเขามาช่วยกันเนี่ยโอ้พ่อ I'm I joined you แ่งมั่วตั้วเลยทีเนี้ยจะชนะไหมเนี่ยเหลือสองนาทีเร็วเร็วเหลือสองนาทีกัะจอยแล้วก็มาช่วยกันสิอยู่ให้คะแนนพ่อห้าเลยนะไฟสตาร์โอเค ready to shoot ready to shoot s h o อยู่ไหนรองเท้าใส่รองเท้ารองเท้าทีมไมโทโจีัสดีวันเอ้าลเนเปนตาโอเคขอแว่นตาโอเคโอเคไปไม่ด้เล็บไปไม่ได้เล็บเหลือหนึ่งนาทีมันแปลว่าอะไรไมโทโลจีนี่ฮะไมโทโลจีแปลว่าอะไร <Myth> y t โท l o จีแปลว่าอะไรในภาษาไทยคือแต่งตัวให้อักลี่ที่สุดนะเอาอะไรดีวะผมก็เอาสีสีเขียวอ้ไมโทโลจีนี่แปลว่าอักลี่อ Yes, ugly. means it อฮะ รองเท้ารองเท้ารองเท้า,ทาต้องใส่ไหมฟอร์แ i ทส o ฟ้า t อร์แมทสีฟ้าไปมั่วอ่ะแล้วเนี่ยเ่าอ่ะห้าสิบห้าสิบวิโอ้ข้างนอกทำไมมืดจังอักลี้แล้วอันเนี้ย

เอาแล้วกเ,เกมนี้มันสนุกสุดแล้วใหญ่ฉ yeah, oh, ันฉันอินเกมเอาเวทเวทพอมีเอามาแล้วอยู่ให้อยู่ให้พ่อห้าโอเคที่มีไฟที่มีไฟที่มีไฟสตาร์โอ้ว่ s สิ Runway Queen ฮ a ยยังไม่คืออะไร Bad. What's my name? What's my name? What's my name? Huh? This is me. I changed my name. My... I, so I changed my name. I give you two stars. No, that's me. It's so... it's you. I changed my name. Thank you. You... Cool. Beautiful, I give you three stars. Mm -hmm. <laughs> oh my god! Oh Chasing. this this is look Adi. mythology. This means ugly if you so ugly I give you two because you you're better than me. You look better than me. Now you are you are I'm being a sweet of oh look at this! She have a big bowl. ริบบอนใช่ฉันมีฉันจะให้ฉันจะให้ไฟไฟตาโอเคโอ้ไปไฟตาเลยอ่าไปเลยเธอเป็นกษัตริย์เธอเป็นราชินีเธอเป็นราชินีทำไมเธอแฮมบอร์กิงลักษณะนางฟ้าให้กิฟต์วันตาวันตาเป็นคนนอกไม่โชว์รถจีนวันจีนมีอิจมินอัคกี้ Right? Yes. Why is t v e d o look ugly? Who is it? She look clean. She look like a queen. Clean. She don't have any name. I give you four star. Four star. เฮ y ยอย่าแย่ทางแถวพ่อ Oh. What is it? Oh, that's huge. It's not ugly. Okay. Oh, she's pointing, to. she she point point too. She's she she pointing. Point. Pa, I can do even more better than that. Pa, I can do... Give me three stars, okay? But I can do even more better than that, clearly. Huh? I can do even more better than this person. Yeah. Yeah, oh, look at the deep Give me, five, star. Give me five, star, okay. Okay, five stars. Give me five stars, everyone. Five stars. Give me five stars. Give me five stars. y เดวิน่าฮะแม่แ s ่ด d ผู้ y o า o ด้ w d นะ e ม่แต่เสียงเศร้าหลงเสียงเศร้าหลงไออันเดอะ last person oh I don't want to play anymore this game โ oh, อ้ทำไมข้างนอกมืดจังหมดเวลาแล้วมั้งลูก หมดเวลาแล้วค่ะเราต้องไปทำงานแล้วโอเคบาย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 ไปทาสซูเบิร์กนะวิลี่ไปเกมโอ้แบตหมดเลยโรบล็อกแบตหมดให้มันไปข้างหลังแบตหมดโอเคบายบายบาย